สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
หรือว่า
งานเหลืองจันทร์เทคโนโลยี
ครับผมผลิตภัณฑ์จากมังคุด
ราชมงคลนะครับ
ซื้อเป็นของฝากก็ได้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ก็ได้ครับผม และยังมีนะฮะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มไฟของ
มังคุด
จีน
มังคุด
นะครับ
มังคุดกวนครับผมน้ำมังคุด
เนื่องจากงานเหลืองจันทร์สองวันแรก
มังคุดอบน้ำผึ้ง
เขาจัดตรงกับวันตรุษจีน
ใครเคยทานไหมครับมังคุดอบน้ำผึ้ง
นะครับ วันที่ สิบกุมภาพันธ์ปีนี้
ฝากด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นน้ำพริกเผามังคุดครับผม
เอก็ตรงกับวันตรุษจีนพอดีนะครับ นี่ครับ มาหาของกินมาเที่ยว งาน เหลืองจันทร์เทคโนโลยี ราชมงคลครับผม นี่ครับ เดินงานเหลืองจันทร์ที่เนี่ย สนุกกว่าเดินห้างเยอะ <laughs> เดินห้างก็เดินตากแอร์เปล่าๆเสียเปล่าๆเดินเล่นที่นี่ที่ดีกว่า ห้างไปบ่อยเกินแล้ว นี่ครับ หาของกินมาเที่ยวมาดูต้นไม้สวยๆ นี่ครับโซนของกินนะครับ นี่ครับ อันนี้โรตียักษ์นะครับ
อันนี้นม
สามห้าสามชิ้นร้อยครับผมเลือกได้เลยครับ
สามชิ้นค่ะ
ครับผมเอานี่สามชิ้นเอาโอเคได้
เอานมอย่างเดียวนะคะ จะนมอย่างเดียวเนาะไม่เอานมเอาไมโล
นมอย่างเดียวครับ ผมเอานมไมโล นมไมโลหน่อยครับ นมไมโล เอานมไมโลครับผม
นมไมโลอันหนึ่งแล้วก็นมสอง
ก็ โรตีกรอบวัชราครับ โรตียักษ์ผมสั่งนมกับไมโลนะครับ โรตีรสดีฮะโรตีแผ่นใหญ่ๆนะครับ อร่อยกว่าแผ่นเล็กนะฮะ แผ่นใหญ่อร่อยกว่า แผ่นเล็กก็อร่อยสู้แผ่นใหญ่ไม่ได้ นี่ครับที่งานเหลืองจันทร์หาของกินต่อไป
One hour later.
โอ้โห โอ้โห โอ้ย ของเต็มมือแล้วเนี่ย นะฮะ ของกินเยอะแยะ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ดูไปเรื่อย ของกินเยอะแยะ นะฮะ มาก็ไม่ซื้ออะไรก็ไม่ได้เนี่ย มางานเหลืองจันทร์กี่ปีเนี่ย ของเต็มมือทุกปี นะ ครับ เอาจ้อปูเยาวราช มีปลาแท้ เอาจ้อครับ จ้อปูแท้ครับ
ไม้เดียวสองไม้ไหม
นี่ครับ ของแท้ต้องอย่างนี้ครับ จ้อปูแท้ อยู่ที่ร้านจ้อปูเยาวราชนะครับ นะครับ ถูกจริงประหยัดจริงลดทุกวันทุกแผนก นี่ครับ ไม้ละหกสิบ สองไม้ร้อยหนึ่ง
อันนี้ไม้ละหกสิบเหรอคะ
นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือแบบที่ยังไม่ทอด ลูกชิ้นลักบี้ แคบหมู เอากากหมูให้ผมชิ้นหนึ่งขอชิมหน่อย นี่ครับ มีน้ำพริกเผากับน้ำพริกอ่องครับ เอ่อ นี่ครับ น้ำพริกหนุ่มไส้อั่วก็มีนะครับ นี่ครับ ร้านแม่สมจิต นะครับ ขอชิมหน่อยครับ กากหมูก็เอาไปเจียวไปทอดไปอะไรเนี่ย กลิ่นหอมโชยมา อร่อยครับ อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ เอาไปเลยชิม อร่อยต้องชิมสองครั้ง
ข้าวนี้เล็กหนึ่งค่ะ
น้ำพริกอะไรครับเนี่ยเนี่ย พริกอะไรครับ
พริกเผา
เผาแล้ว
กินกับน้ำพริกเผาไม่เป็นอ่ะกินเป็นแต่นี้
กินเยอะๆเลย
จริงไหม
กินกับน้ำพริกหนุ่ม
ครับ
ยังยังนู่นน่ะ
โอวัลตินภูเขาไฟครับ
สักพักแหละ
นี่ครับ โอวัลติน
อ่าเอาถังไอติมไว้บ้านแหละเดี๋ยว
สวัสดีครับโอวัลตินภูเขาไฟครับ
ไซส์ไหนดีครับ
อ่า
เอาไซส์ไซส์ไซส์ยาวสุดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
เอายาวสุดครับ มีปั่นไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่แบบเย็น
เอาครับ โอวัลตินภูเขาไฟ ผมสั่งยาวสุดได้ไหม
สี่สิบ
สี่สิบ นี่ครับมีผงให้ใส่เองใช่ไหมครับ
ครับผม
ผงให้ใส่เอง ครับ นี่ครับโอ้โห
อ๋อยี่สิบนะครับ
ว้าว เต็นภูเขาไฟครับ เขาไม่ปั่นนะครับแก้วยาวสี่สิบบาท ถูกกว่าอเมซอนครับ หวานอร่อย ผงกินกรุบกรุบเขียวหนุ่มๆเลย เขาใส่น้ำให้แต่ผงเขาให้ใส่เอง
น้ำที่ผ่านการสตาฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับโรตีนะครับผมสั่งเป็นโอวัลตินไมโลกับนมครับ
คะ นี่จบม หก ด้วยค่ะ จบแล้วค่ะเป็นตัวแทนจังหวัดจันทร์น่ะวาดภาพแต่เขาเป็นเด็กออทิสติก
อืม อร่อย
ช่วยเหลือตัวเองได้
โรตีกรอบยักษ์อร่อย ป้ากินอะไรครับป้า
ป้ากินเนื้อจระเข้ครับเนื้อจระเข้ครับ
ทานกิน ทานกิน โรตีไหมครับ
ไม่ครับขอบคุณครับ
มา ชนกันกำ เดี๋ยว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 ไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้
เอามา ยังไง
เอามือขวามือขวามือขวาป้า
มือขวา
ป้าใช้มือขวาดิครับหมักเนื้อย่างครับ
อ๋อ
นี่ ตอนนี้ กิน
อืมอร่อยเลย
นี่ต้องอย่างนี้
ของหนูอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ นี่คือการกินแบบมืออาชีพ
อ๋อเลยครับ
ครับชิมหอยจ้อครับหอยจ้อ นี่ครับน้ำจิ้มบ๊วยชุ่มฉ่ำ
ชีวิตก็มีแค่นี้ค่ะ กินแล้วก็ไลฟ์กิน
นี่
วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนมาก เป็นวันแรกด้วย
ก็ เราก็จะย้ายไปเรื่อย
ย้ายตามตะวันเหรอคะ ย้ายตามตะวัน